อ้าวคิวอย่างนี้รู้เรื่องนี่เป็นวายสองแถว ไหลตัวแพงสวย ไหลเต็มจอช็อตนี้โอ้โหหนึ่งพัน โอ้โหตัวแพงช็อตนี้รู้เรื่องสามพันแปด โคตรเอาโอ้โห บ้า ก็มาดิครับผมวันนี้มาอยู่จังไร Channel เราพามาเลยในเกมตลาดน้ำ จัดไปผมมามาเปิดยอดมาที่หนึ่งร้อยเราจะเริ่มปั่นไปทีละห้านะ ยังไง ช็อตนี้มาไหม เฮ้ยเปลี่ยนไว้ได้สวย เปลี่ยนไว้ต่อทีสวยโอ้โหไว้สองช่องนี้ก็มาดิวะโอ้โหรู้เรื่องยังไงไหลไปดิ สวย โอ้โหไหลตัวแพงช็อตนี้โอ้โหรู้เรื่องสี่ร้อยแปดสิบ ไหลต่อทีนึงโคตรเอา โอ้โหจู่ๆแน่ๆนะช็อตนี้เจ็ดร้อยยี่สิบสามนะโคตรเอา รออะไรมาดิอย่างนี้เราก็ต้อง up ดิ เราต้อง up ที่อะไรดิยี่สิบแล้วกันครับผม ไปมาดูกันนะว่าจะปังหรือเปล่า เอ้า โอ้โหรออะไรอะครับ future ช็อตนี้กันแบบงงๆนะโอ้โห เอาวะเอาวะ มาดีจัดมาดีจริงหรือเปล่ามาดูสิ ยังไง เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อือหือ อย่าบอกว่าจะเกลือ โอ้โห แย่แล้วโหแย่แล้วแย่แล้วไหลเจไป ไหลสวยไหลที่เปลี่ยนไวทีนึง เออมาดิไวสองแถว รู้เรื่องไหลไป มาดิว่าตัวแพงด้วยยังไงช็อตนี้โอ้โหพันหนึ่งไปดิ รู้เรื่องไหลไหลเคต่ออีกทีหนึ่ง โอ้โหช็อตนี้รู้เรื่องสี่พันแปดโคตรเอา แน่นๆกันเลยทีเดียวช็อตนี้ ยังไงมีแถมไหม อีกหน่อยไหม ไหลเค ไหลสิบ โอ้โหไหลโคตรตันเลยอ่ะ อีกทีนึงครับผมมามาดูกันยังไง โอ้โห แต่ก็โอเคนะในช็อตนั้นเข้ามาได้รู้เรื่องเก็บไปได้ที่ช็อตนี้ที่ห้าพันนะ รออะไรผมมาดีเขา up ที่ห้าสิบ ยัดยัดเรือๆเลยทีเดียว ยังไงช็อตนี้ มาดิ มาดิวะ เอ้ย โอ้เอ้ยสิบมายังไง ยังไปได้อยู่หรือเปล่า เออไหลมาดิ อ้าวคิวอย่างนี้รู้เรื่องนี่เป็นวายสองแถว ไหลตัวแพงสวย ไหลเต็มจอช็อตนี้โอ้โหหนึ่งพัน โอ้โหตัวแพงช็อตนี้รู้เรื่องสามพันแปด โคตรเอาโอ้โห บ้าไปแล้วช็อตนี้เก็บได้ที่ห้าพันห้านะหือ สุดจัดสุดจริงหือ รออะไรให้ผมแม่สองนาทีกว่าเกือบสามนาทีเรามียอดแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ โอ้โหโคตรเอา ไหลไปไหลมาแตกหมื่นเฉยโคตรดีโอ้โหบอกเลยฮะ มาดีจัดมาดีจริงไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่เกมนี้แต่ละแวะมาก็รู้เรื่อง ก็มาดีอยู่นะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ